วันนี้อยากกินยำแซ่บๆนะคะ นี่นะคะยำทะเลแซ่บๆจุกๆเลยค่ะทุกคนมาค่ะมาทำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ วันนี้อยากกินแบบจัดๆนะคะ เผ็ดๆ แล้วก็จะมาปรุงรสด้วย ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำมะขามเคี่ยวกับน้ำตาลต้มอีกนิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ เนี่ยเครื่องปรุงเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราคนน้ำตาลให้แตกให้ละลายก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาบีบมะนาวใส่ทีหลังนะคะ เป็นไงคะทุกคนสีสันน้ำยำเราพอได้ไหมคะ อันนี้เป็นเมนูที่เราชอบทานมากเลยนะคะ นี่นึกอยากกินช่วงเย็นๆดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบคิดอยากขึ้นมา นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ยำใส่มะระด้วยนะคะ วันนี้เราจะยำใส่มะระจีนด้วย เราก็จะมาบีบมะนาวที่ใครชอบทานรสไหนก็ปรุงตามนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราทำกับข้าวกินเองหรืออาหารที่เราชอบทานเองเนี่ย เราจะกำหนดได้นะว่าอยากทานรสไหน อันนี้เราส่วนตัวชอบทานรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานตามทีหลังนะคะ นี่เลยสีสันน้ำยำเราเป็นไงคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ทะเลของเราลงไปเลย นี่เป็นปูม้านะคะ ปูม้าที่เรามาดองแล้วนะคะ ดองน้ำปลาแล้ว เราก็จะมาตัดใส่เลยค่ะ ปูม้าไข่เน้นๆเลยค่ะ ไข่เยอะมากค่ะทุกคน มีปูม้ากับกุ้งสดนะคะ ที่เราดองน้ำปลาเอาไว้นะคะ นี่เรามีแซลมอนด้วยนะคะ แต่แซลมอนเราจะใส่ท้ายสุดเนาะ เราจะใส่ปูม้าหอยแครงกุ้งปลาหมึกลวกนะคะ นี่ปลาหมึกของเราเราก็จะใส่เป็นหนวดนะคะ เราชอบทานช่วงหนวดนะคะ กรึบๆเลยค่ะปลาหมึกนี่นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วจะใส่หอยแครงลวกที่เราแกะเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะมากนะคะทุกคนเนี่ย เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ นี่บอกเลยใครที่สายยำนะคะ ลองจัดได้เลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยหอมแขก แล้วก็มะระ มะระนี่เราจะหั่นเขาแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้นะคะ เขาจะกรอบมากเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็จะมาใส่ผักนะคะ ผักของเราก็จะมีผักชีฝรั่งตั้งโอ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่า แซลมอนนี่เราจะใส่ท้ายสุดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปพร้อมกันเนี่ย เวลาเราคลุกเขาบ่อยๆ จะทำให้เนื้อเขาฉีกออกนะคะ จะไม่เป็นแผ่นได้นะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ เพราะเราไม่ได้หั่นหนาเท่าไหร่ เราอยากให้น้ำยำเขาซึมเข้าไปเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ง่ายไหมคะ นี่เป็นกับแกล้มก็ได้ ทานเล่นก็ได้ สายยำต้องจัดแล้วนะคะ นี่มะระนะคะ พอยำแล้วไม่ขมเลยค่ะ นี่เราก็จะมาเทใส่ถาดเลยแบบนี้เลยค่ะ จุกๆเลยค่ะทุกคน